ผู้ชมวันนี้ผมมาไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้วิธีไลฟ์สดเพราะผมยังไม่มี คนที่จะมาทำให้ผมมีผู้ติดตามเยอะได้ ตอนนี้ก็หา Grow a Garden อยู่โอเค ไลฟ์สดแต่ไม่มีคนมาเล่น ผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว ตอนนี้ผมก็จะ ไปหาเซิร์ฟอื่น ที่น่าจะมีคนแต่ผมไม่ได้เตรียมของไว้นะคะ อาจจะนี้แหละ โอ้ไม่ได้ โอเค ไม่ได้ เข้าปกติดีกว่า แล้วผมไม่ได้มาจะทำอะไรผมมาหาคนติดตามใน Roblox เฮ้ยไม่มีคนติดตามเลยนอกจากคนที่ ไม่ได้ติดตามใน YouTube อ้าวอีหยังลืมไปเปลี่ยนเสียงแป๊บ เอ้า รออีกไม่เป็นไรผมรอได้ อะไรคอย โอเคมาดู เฮ้ยอันนี้เกือบได้ โอเคได้แล้วโอเค มีอะไร โอเคได้ไม่ติดให้มาเมื่อวันก่อน โอเคเรามาหากันดู เอาตัวไหนเอา pick up กัน โอเควันนี้ผมก็จะไม่ได้มาทำอะไรเยอะแยะ มากมาย มาหาผู้ติดตาม โอเค น้องซิซี่ โอเคมาอ่านก่อน โอเค quest โอ้ได้เลย quest นี้สบาย เสร็จทั้งหมด ไม่ได้ ต้องขายอะไรดี อันนี้ โอเค ฮะ โอ้เดี๋ยวผมได้นี้ ปลูกก่อน นึกว่ามันอันนี้ อีก ได้มาเยอะเลย โอเคมาดูก่อน ดูก่อน โอเคผมจะมาบอก ชื่อผมทุกคนอาจจะไม่รู้ ขอโทษ ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าชื่อผมคืออะไร ผมจะเขียนให้ดู S S S เฮ้ยผิด ผมเขียนให้ดูจะใน149 แอดเลยครับตอนนี้ แอดเลยครับตอนนี้ จะใน149ใช่หรือเปล่าขอดูก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค ใช่ครับ โอเคทำให้ดูอีก ผิด โอเคขอลบแป๊บหนึ่งนะครับ S N โอเคมีคนให้แอดอะไร โอเคได้ของอีกมาหนึ่ง โอเคเขียนให้ดูอีก S N R I P A 9 แอดเลยครับ แอด ตอนนี้เลยครับ สดๆร้อนๆ ตอนนี้แหละ แอดเลยนะครับ แอด แอด ให้เวลา 1 2 3 โอเค <sighs> จะได้มีคนติดตามสักที จะไปเหลืออะไรให้ จะไปเหลือขี้ให้ จะไปเหลือขี้ เฮ้ย นี่ไง ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าท่านผู้ชมจะแอดผมไหม ถ้าไม่อยากแอดผมก็คงจะไม่ทำคลิปอีกแล้ว <sighs> ถ้าแอดก็คงดีนะ แอดก็คงดี โอเค แอดก็คงดี นี่ยังไม่ได้อีกเหรอ ไปนี้ดีกว่า เฮ้ย ทุกคนจะแอดผมไหมเนาะ ผมก็งงเหมือนกัน ทุกคนจะแอดผมไหม ฉันก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะแอดผมไหม ถ้าแอดก็อยากดีอะ แอดก็ยังดี ในเกมไม่ติดกัน โอเค ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรต่อ โอเค เฮ้ยเขามีของดี แล้วผมก็จะหาสัตว์เลี้ยง ดู เออตัวไหน โอเคเหลือนี้ โอเค ก็อยากรู้ว่าจะเป็นไงต่อ เอ๊ะ เดี๋ยว อ๋อก็อย่างนี้ นึกถึงตอนที่มันจะเติบโต กลายเป็นต้นอะไรก็ได้ ถ้าใครอยากรู้ก็มาติดตามผมก็ได้ ทำไมต้นยังไง ได้ใช่หรือเปล่า โอเค ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ไม่ได้อะไรมาเนี่ย เฮ้ย เหมือนมีคนนั้นมีผีเสื้อ โอเค more tomato ไปนะ เอ๊ะทำไมมันเดินไม่ได้ อุ้ยดีเลยตรงนี้ โอเค โอเค บ๊ายบายครับ